เดี๋ยวเราอ่ะจะแนะนำพวกอุปกรณ์เพราะเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะก็อยากจะแบบอวดเข้าใจไหมคำว่าอวดอ่ะเป็นผู้หญิงที่ เออ <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะมันก็
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในช่องของปางไปคนเดียวนะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะ รวมทั้งปางก็อยากได้อุปกรณ์ที่แบบพกพาได้ง่าย แล้วก็ตัวที่ปางยังไม่มีด้วย ปางก็เลยไปจบที่ยี่ห้อ ulanzi ซึ่งมีราคาที่ไม่แรงมาก อันแรกเลยเป็นน้องไฟนะ ไซส์แบบเล็กๆ ปรับไฟได้ทั้งหมดสี่ระดับอันที่สองก็คือเป็นขาหนีบมือถือนะ ปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สามารถทำมุม top ได้ แล้วก็ไปใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วย อันที่สามเนี่ยเป็นขาตั้งกล้องแบบสามขา ซึ่งสามารถพับเก็บได้ที่ สิบเจ็ด เซนนะ พกพาได้สะดวกมากๆ เป็นหัวบอลด้วยนะคะ สามารถทำมุม top ปรับมุมอะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกสบายเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ารายละเอียดของน้องๆอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะดูเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็ดูไว้สำหรับเผื่อใครอยากจะตามตามนะ เดี๋ยวปางจะทิ้งลิงก์แล้วก็คำอธิบายไว้ใต้คลิปกันนะคะ
หมุนก่อน นี่ฮะน่ารักไหมเป็นขาอย่างนี้นะ เวลาเปิดปิดก็ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ร้อนแรงแล้วกัน นี่ปิดฮะ ปึ๊บตัวนี้เป็นซิลิโคนนะปึ๊บจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กไหมล่ะน่ารักประมาณแค่นี้เองนี่ ฮิฮิฮิแล้วต่อไปก็คือน้องอันนี้นะคะส่วนบนนี่จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเวลาเปิดก็ แล้วก็ตรงนี้นะล็อกนี้ตรงนี้มีรูสำหรับเสียบไม้เซลฟี่ด้วยอืม หมุนฮะ แล้วตรงนี้นะก็ถอดเป็นหนึ่งชิ้นของอันนี้ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บต่อไปตัวสุดท้ายก็คือเห็นไหมไซส์ปุ๊กปิ๊กน่ารักปังชอบแบบเป็นหัวแบบหัวกลมนะตัวนี้สมมติว่าเราต่อกับตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยหมุนพับลงไปได้ใช่ไหมเป็นมุม top ใช่ปะแต่ถ้าเราจะเอาสะดวกสะดวกคนก็คือพับได้เลยนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวล็อกบอล นี่เป็นขาตั้งแบบนี้เลย ส่วนสูงของน้องเท่านี้เองนี่เป็นไซส์ที่เหมาะแก่การพกพาแล้วก็ฟาดได้ด้วยนะคะ <laughs> กล่องของน้องก็จะเป็นอย่างนี้เลยสูงกว่ากล่องนิดหน่อยเองประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้นะยี่สิบแปดเซนพอลดลงมาปุ๊บเหลือประมาณสิบห้าเซนนี่ประกอบกันง่ายๆอย่างนี้เลย หันยี่ห้อชนยี่ห้อนะคะ ตรงนี้นะเห็นปะมันจะเป็นหัวติดไมค์กับหัวติดไฟนะ หัวติดไมค์เราก็ เสียบเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ล็อก นี่ อย่างนี้มากกว่า อันนี้ถ้าสมมติว่าเราไปถ่ายกลางวันน่ะเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะตัวนี้ ไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ แต่ว่าการติดไฟแบบนี้มันก็น่ารักใช่ไหม <laughs> ก็จะประมาณนี้ ตัวใหม่ของเราเลย น่ารักใช่ไหม <laughs>